น้องแมวมาอาบน้ำตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ น้องมีสังกะตังบางจุดด้วยนะ เดี๋ยวพี่ช่างก็จะสางออกให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะคะ
น้ำน้องแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเป่าขนกัน
เสร็จแล้วนะคะพี่ช่างอาบน้ำตัดขนทรง teddy bear นะคะ นี่เลย teddy bear คือการลงกรรไกรนะคะ ส่วนไหนที่เป็นสังกะตังพี่ช่างก็สางออกให้แล้วนะคะ หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะ กลับบ้านได้ค่ะ น้องแมวมาอาบน้ำสางขนนะคะ น้องขนร่วงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะสางออกให้หมดเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ สางแค่ครั้งเดียวนะ
ไม่
ขู่ด้วย
ขู่ด้วย ต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันแล้วค่ะ ขอใส่คอล่านะคะ
มาอาบน้ำสางขนนะคะ ไม่รู้ว่าน้องจะดุเหมือนตัวอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะ อีกตัวหนึ่งก็มาด้วยกันนะคะ น้องก็ขู่น้องก็ดุนะ ตัวนี้ยังไม่ขู่ยังไม่ดุกัน
ตัวนี้น่าจะน่ารักสุดแล้วแหละ
น่าจะน่ารักหยุด
สุดตั้งสามเนี่ย
<laughs> บ้านนี้มีสามตัวนะคะ ตัวละทำตัวแรกก็ขู่นะคะ ตัวที่สองก็ตบเหล็ก
ไม่ไม่ใช่อันนั้นคนละบ้านไอตัวตบอ่ะคนละบ้าน
ตัวที่สาม อ๋อ
อ่ะอันนั้นก็ขู่เฉยๆอ่า
อันก็ขู่เหมือนกัน ขู่เหมือนกัน โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง
ผู้ช่วยอย่าสับสนสิคะ
<laughs> จับสนหมดแล้วค่ะ แมวมาอาบน้ำสางขนนะคะ ตัวนี้น้องแอบดูด้วยนะ ออกมาจากกรงก็ขู่พี่ช่างเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ จับได้อยู่นะ เมื่อกี้ขู่เลยนะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ
จะสางขนให้โอเคป่ะ
เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำ
ผมไม่
<laughs> อาบน้ำสางขนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ <laughs> น้องดุมากเลยนะคะ โหพี่ช้างตบกรงด้วยนะ เข้ากล่องแล้ว <laughs> กลับบ้านได้นะคะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมขอนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวีนพี่ช่างรับหมดนะ โอ้ยน้องดุจังเลย <laughs> กลับบ้านได้นะ
ปอกคอ
น้องเสร็จแล้วนะคะ น้องมาอาบน้ำสางขนนะ น้องก็ค่อนข้างดิ้นนะคะ พี่ช่างก็ต้องจับกันสองคนเนาะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวียงวิน พี่ช่างรับหมดนะ กลับบ้านได้ น้องจะไปอย่างเดียวแล้ว จะไปเลย กลับบ้านได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้องแมวมาอาบน้ำสางขนนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเวงวินพี่ช่างรับหมดนะ ตัวนี้พี่ช่างเอ็นดูมากเลย
ชอบแมวอ้วนๆใช่ไหมคะ
เอ็นดู
หนูใจดี หนูน่ารักในสามตัวนี้เนาะ
น่ารักมาก บ้านน้องบ้านน้องมีสามตัวนะคะ ตัวหนึ่งก็ขู่ ตัวหนึ่งก็ขู่ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรเลย น่ารักมากเลย อ้วนๆน่ากอดด้วยอ่ะ กอดอุ่นเลยแหละ อยากได้ อยากได้ <laughs> กลับบ้านได้ค่ะ อืม
เราตัดขนให้น้องขึ้นทรงไว้แล้วนะครับ แล้วก็พาน้องมาอาบน้ำใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรเดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องด้วยนะครับ เพื่อลดปัญหาขี้หูสะสมนะครับ ที่ทำให้เกิดอาการระคายเคือง หรือว่าเกิดอาการคันหูของน้องแมวนะครับ อันนี้น้องมีผื่นแดงอยู่บางจุดนะครับที่หูนะครับ เดี๋ยวเราจะดูใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับลดพวกผื่นแดงผื่นคันให้กับน้องนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรครับ ใจเย็นจูเนียร์หนูเสร็จแล้วได้กลับบ้านแล้วจูเนียร์คูแล้วอีก เสร็จแล้วนะครับพี่ช่างตัดขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นทรงขนสั้นนะครับไว้หน้ากลมแบบนี้นะทรงขนสั้นเหลือหนึ่งเซนเพื่อลดปัญหาเรื่องขนร่วงขนพันกันลดปัญหาเรื่องการสะสมความร้อนในร่างกาย น้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันด้วยนะครับ ต้องระวังนะ <laughs> ว่าน้องเคยกัดพี่ช่างมาก่อนแล้วรอบนึง น้องกัดไวมากก็อย่าเอามือเข้าใกล้ปากน้องนะครับทรงขนสั้นยังช่วยลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับทรงนี้ก็จะดูแลง่ายอาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึงครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน ขอบคุณที่ใช้บริการครับ